สำหรับคนที่ใครที่อยากจะซื้อไปแล้วไปใช้งานให้มันได้ความลึกมากขึ้นอาจจะลงสักสองเมตร เมตรขึ้นไปสองเมตรสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีเทคนิคแนะนำนะครับสำหรับคนที่ใช้ body ตัวเก่า ถ้าจะเช็คว่าของคุณรั่วยังไงทำไงครับคุณเบล
ให้เอาแก้วยาว
อย่าเคาะอย่าเคาะกับพื้นแข็งนะครับให้เคาะกับพื้นนุ่มๆเช่นเอาผ้าวางรองหรืออะไรก็ได้แล้วเคาะ
ถ้าเอาพื้นแข็งๆเลยอาจจะแตกได้
ใช่ถ้าพื้นแข็งแตกแน่นอนเคาะ เห็นไหมมันก็จะหลุดมาทั้งยวงอย่าดึงนะครับถ้าออกแรงดึงเนี่ยเดี๋ยวจุดเชื่อมจะขาด
อืม
เนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะมองเห็นไหมครับผมจะดันนะ มันก็จะออกไปเหมือนเดิม
อันนี้อันนี้คือปกติ
อ่าลองดูมุมอย่างเงี้ยจะเห็นอันนี้มันยุบเข้าไปพอดันออกมาปุ๊บมันก็จะออกมาเห็นไหม ก็รอให้แห้งเท่านั้นเสร็จเรียบร้อยเท่านี้ คุณสมบัติในการกันน้ำเพิ่มขึ้นอีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ปกติมันก็กันอยู่แล้วแต่เราอัปเกรดให้มัน
ใช่คนซื้อไปใหม่ๆอ่ะควรจะทำนะครับเพราะมันเป็นจุดสำคัญเลยบางทีเราใช้งานเราไม่รู้เนาะเราเสียบใส่เข้าไปบางทีมันมีอะไรมาโดนพอมาโดนแล้วมันยุบเข้าไป
อืม
น้ำเข้าเลย
ครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องนักล่าใต้พิภพพบกับผมโดยปีนัทและ
ผมป้าป้าครับ
ครับวันนี้อาจารย์ป้าป้ายังอยู่ก็ใช้งานให้เต็มที่นะ <laughs> วันนี้เราจะมาบอกทริคเคล็ดลับเคล็ดลับอาจารย์ไม่ลับเนาะ
ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งแล้วกัน
อ่าเทคนิคอย่างหนึ่ง
ก็ถือว่าเป็นทริค เคล็ดลับก็ได้อืม
ครับที่จะ
ทำให้ผีบอก กันน้ำได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ คือปกติมันก็กันน้ำอยู่แล้ว
ใช่
แต่เราเสริมให้มัน
ใช่
กันได้ดีขึ้นกว่าเดิม
เสริมมันกันได้ดีขึ้นปกติเนี่ยผีบอกเนี่ยก็คือมันจะกันน้ำได้ประมาณไม่เกินหนึ่งเมตรครับคือเรียกว่าใช้งานแบบจุ่มๆนะ
ครับ
อ่าสำหรับคนที่ใครที่อยากจะซื้อไปแล้วไปใช้งานให้มันได้ความลึกมากขึ้นอาจจะลงสักสองเมตรเมตรขึ้นไปสองเมตรสามเมตรอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีเทคนิคแนะนำนะครับเดี๋ยวเราจะมาว่ากันสำหรับคนที่ใช้ body ตัวเก่า ถ้าจะเช็คว่าของคุณรั่วยังไงทำยังไงครับคุณเบล
ให้เอาแก้วยาวๆ
อ่าหรืออ่างน้ำก็ได้ครับหรืออะไรใส่น้ำให้เต็ม
ครับ จุ่มลงไปประมาณนี้ นะ จุ่มลงไปประมาณนี้นะ จุ่มมันแล้วก็เป่า เป่าแรงๆเหมือน
เป่าอัดเข้าไป
เหมือนเราเป่าแอลกอฮอล์
ใช่เออโดนเป่าบ่อย
<laughs> ไม่ไม่เคยไม่เคยเป่าปุ๊บถ้ามันมีอากาศออก นะฮะตรงนี้ตรงไหนตรงไหนก็ช่างอ่ะแต่ว่ารั่วแล้ว
อ่ามันจะมีฟองอากาศออกปุ๊บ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 เหมือนยางรั่ว
แสดงว่าท่านเตรียมตัวเลยถ้าลงน้ำน้ำเข้าแน่นอน
น้ำเข้าแน่นอนต้องเอามาซ่อมก่อนนะครับทีนี้ถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยคนซื้อไปเนี่ยทางโรงงานเขาทำกันน้ำแล้วแหละแต่มันก็ไม่ได้
นะ ฮะ
perfect เพราะว่าโรงงานเขาก็ ออกแบบมาเพื่อให้ขายได้เยอะเนาะ
ครับ
แต่เราก็อยากจะทำให้มันดีขึ้นก็
เป็นการ safety อีกหนึ่งชั้น
อ่า safety หนึ่งชั้นนะครับก็วิธีง่ายๆนะครับอันดับแรกเลยคือ O-ring ตรงนี้เราต้องคอยเช็คบ่อยๆเวลาถอดออกมาเนี่ยเวลาใช้งานแล้วเนี่ยอย่าพยายามให้มีทรายหรืออะไรเข้าไปติดตรงนี้นะครับล้างให้สะอาดแล้วก็ทาจาระบีเนาะ แล้วก็หมุนปิด
สำคัญคือจระบีจะกันน้ำเข้าทางทาง
ช่วยช่วยป้องกันได้มากได้ขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้
ครับ ครับ
O-ring ไม่เสื่อมสภาพพอมันไม่มีอะไรหล่อลื่นเนี่ยเวลาเข้าไปใน O-ring แตก
ครับ
บ่อยๆครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ อีกทริคหนึ่งเลยเนี่ย ก็คือข้างในเนี่ยจะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวถ้าเรามองเข้าไปนะให้เอาไขควงเนี่ยไข น็อต ตรงเนี้ย ออกมานะครับข้างในน็อตมันก็จะออกมาทีนี้ถ้าเราเคาะเบาๆน็อตมันก็จะออกมาถ้ามันยังไม่ออกเราก็ไขอีกหน่อย
แล้วก็ทุบให้แตก
เฮ้ย <laughs> อ่ะน็อตหลุดละเห็นไหมออกมาละ ครับแล้วก็น็อตวางไว้จะได้ไม่หาย อ่ะวิ่งไปไหนแล้วละลายนั้นน่ะ <laughs> แล้วก็เราก็เทออกมานะครับถ้าไม่ออกเนี่ยเราเคาะเบาๆอย่าอย่าเคาะกับ
อุปกรณ์อุปกรณ์
อ๋อกาวอย่าเคาะอย่าเคาะกับพื้นแข็งนะครับให้เคาะกับพื้นนุ่มๆเช่นเอาผ้าวางรองหรืออะไรก็ได้แล้วเคาะ
ถ้าเอาพื้นแข็งๆเลยอาจจะแตกได้
ใช่ถ้าพื้นแข็งแตกแน่นอนเคาะ เห็นไหมมันก็จะหลุดมาทั้งยวงอย่าดึงนะครับถ้าออกแรงดึงเนี่ยเดี๋ยวจุดเชื่อมจะขาด
อืม
ครับให้ดึงออกมามันก็จะออกมาทั้งชุดอย่างนี้
เนี่ยดูดูแผงวงจรหน่อยให้โดนพี่บอก
เนี่ยอันนี้ก็คือแผงวงจรผีบอกนะครับ อืม
จะพลิกอีกด้านนะ
ถ้าของใครมีคราบน้ำอ่ะมันจะเป็นคราบขาวๆ
อืมมันเกลือไหมครับมันเกลือครับเกลือป่ะ
อืมน้ำเข้ามาก่อน เออไม่ใช่เกลือเขาเรียกคราบน้ำครับทีนี้จุดอ่อนของผีบอกเลยที่เกิดขึ้นกับ body เนี่ยคือตรงตัว แอล อี ดี ครับ แอล อี ดี นะมักจะมีปัญหากันบ่อยก็ให้เราเอาอะไรก็ได้กดเห็นไหมพอกดปุ๊บ แอล อี ดี ยุบเข้าไปทันทีเลยนะครับ
อาจารย์ลองดันออกมาได้ไหม
ได้ครับเราก็
ให้มันให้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 มันให้มันปกติเหมือนเดิมก่อน
อ๋อ ให้มันปกติเหมือนเดิมใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะมองก่อน อ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะมองเห็นไหมครับผมจะดันนะ มันก็จะออกไปเหมือนเดิม
อันนี้อันนี้คือปกติ
อ่าลองดูมุมอย่างเงี้ยจะเห็นอันนี้มันยุบเข้าไปพอดันมาปุ๊บมันก็จะออกมาเห็นไหม มันจะนูนออกมานิดนึงนะครับเราก็สามารถเอามันลงไปได้
กดลงไป กดปุ๊บมันก็ลงละ
เห็นไหมกดปุ๊บมันก็บุ๋มลงไปเลยตรงนี้เป็นจุดที่ น้ำเข้าเป็นประจำเลยเพราะว่า โอลิงมันขนาดเล็ก
ครับ
นะครับวิธีที่เราจะช่วยได้ก็คือหนึ่งเลยเอ่อเราต้องหาอะไรมายึดไว้ก่อน อย่างนี้ผมใช้ กาวแท่งตัวนี้ฮะเอาไฟลน เอาไฟลนให้มันนุ่มๆนิดนึงแล้วก็ป้ายบริเวณหัวอย่างนี้ แล้วก็ลนให้มันอ่อนๆนิดนึงแล้วก็ ฝากอันนี้ไว้
อันนี้คือฝากการฝาก
ฝากไว้อย่างนี้อันนี้ฝากไว้
ครับ แล้ววัสดุอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือ
กาวช้างหรือกาวร้อนอย่างเงี้ยครับ
เอ่อตัวไหนเดียวกันครับกาวช้างกับกาวร้อน
ก็ได้ทั้งคู่นะฮะ จริงๆแล้วไม่ไม่มีตัวไหนดีหรือเสียไปกว่ากัน
นี่สดๆนะเปิดสดๆดันชิมนี่สด <laughs> ชิม
ลองลองชิมว่าร้อนมันเอาเวฟหน่อยเวฟหน่อยมันไม่ร้อน
ไม่
มันเย็นจังเลยกาวเนี่ยของแท้เปล่า
อ่ะหยอด
เราก็จะมาหยอดนะครับหรือจะให้ดีเนี่ยใช้พู่กันหรือว่าแปรงอันเล็กๆหรือไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นของเบลเนาะไม่เป็นไรเราก็เทเข้าไป
จริงๆตัวนี้ผมเอามาเพื่อลงน้ำโดยเฉพาะไม่เป็นไร
นี่เห็นไหมเห็นไหม เราก็เทแต้มๆเข้าไปตรงบริเวณ เฮ้ยมันไม่ออกมันยังไม่ได้ตัดจุก
อ๋อต้องตัดจุกหน่อย จับได้ไหม
ได้ได้ได้ เข้าปากนิดหน่อย ร้อนๆ
ใครบอกไอ้ช่องเราไม่เตรียมพร้อมอะไรเลย
อืม
<laughs> นะจ๊ะ
อ่ะก่อนก่อนที่จะก่อนที่จะใส่เข้าไปก่อนที่จะล็อกนะฮะให้ลองให้ลองเพื่อความมั่นใจให้ลองใส่เพราะมันจะมีเดือยล็อกนะครับมันจะมีด้านของมันถ้าใส่ผิดด้านมันก็จะไม่เข้าล็อกนะ
ต้องใส่ให้ตรงล็อกนะเร่ง
ต้องใส่ให้ตรงล็อกครับถ้าไม่งั้นมันจะไม่เข้าเลยเนี่ยมันไม่เข้า
ครับ
เราหมุนหาองศาให้ถูกก่อนเพื่อเพื่อความชัวร์นะว่าเราไม่มั่ว
จะได้เสียบเวลาเสียบจะได้เสียบถูก
เนี่ยเข้าละ เอ๊ะไม่เข้าเอาไหม เห็นไหมแม้กระทั่งผมทำบ่อยๆก็ยังผิดองศา
เนี่ยต้องซ้อมซ้อมก่อนใส่กาวใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับควรควรจะควรจะ
เพื่อความชัวร์ หมุนหาองศา
พอมันเข้ามันก็จะกรึ๊บเลยเออเนี่ยเข้าละ เข้าไหม เข้าละ มันก็จะเข้าปึ๊ก เห็นไหมฮะ กลับมาเหมือนเดิมเห็นไหม
ครับ
อ่า หรือจะใช้วิธีกดให้มันเข้าไปนิดนึงก็ได้ครับกดให้มันเข้าไปนิดนึง มันก็จะเกิดร่องทีนี้ก็ คุณเบลก็หยอดกาวได้เลยครับ อ่ะ ของคุณเบลครับหยอดกาวได้เลยคุณเบล
ให้อาจารย์หยอดดีกว่าจะได้ขลัง
ว้าว
นะอาจารย์หยอด
อ่ะเราก็กดมันเข้าไปนิดนึงไม่ต้องกดมันเข้าไปหมดนะครับมันก็จะยุบเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็ หยอดกาวแต่มันต้องเร็วนิดนึงเออหยอดกาวลงไปละเห็นไหมฮะ มาแล้วก็ดันทำการดัน แอล อี ดี เข้าไปเหมือนเดิม ดันเกาะหลอดเข้าไปเหมือนเดิม
อ๋อเราเรากดมาเพื่อให้มันรับกาวเข้าไป
ใช่เพื่อให้มันมีร่อง แล้วก็ดันเข้าไปปึ๊กทีนี้ก็ปิดฝากาวครับอย่าลืม แล้วรอให้กาวแห้งอย่าดมนะครับกาวนี่อันตรายมากนะ
แสบจมูกไหม
ใช่คุณโฮมเคยทำงานอุตสาหกรรมกาว คุณโฮมเป็นคนคิดสูตรกาวพวกนี้นะครับ
อืม
คุณโฮมบอกว่ามันฆ่าคนตายเลยแหละเพราะมันทำจากฟอร์มาลดีไฮด์
งั้นผมต้องให้เบิดให้เมียดมบ่อยๆแล้ว
หรือฟอร์มาลีนนั่นเองนะครับ ยิ่งกาวยิ่งแห้งไวยิ่งปริมาณของฟอร์มาลีนสูง
ครับ
กลิ่นเปรี้ยวๆที่เราได้กลิ่นนะฮะกลิ่นแบบอย่างเงี้ยของกาวนี่คือกลิ่นฟอร์มาลีน
อืม
แล้วทำให้เราเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อืม
เพราะฉะนั้นอย่าไปดมมันก็รอให้แห้งเท่านั้นเสร็จเรียบร้อยเท่านี้ คุณสมบัติในการกันน้ำเพิ่มขึ้นอีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืมปกติมันก็กันอยู่แล้วแต่เราอัปเกรดให้มัน
ใช่คนซื้อไปใหม่ๆอ่ะควรจะทำนะครับเพราะว่าเป็นจุดสำคัญเลยบางทีเราใช้งานเราไม่รู้เนาะเราเสียบใส่ก็บางบางทีมันมีอะไรมาโดนพอมาโดนแล้วมันยุบเข้าไป
อืม อืม
น้ำเข้าเลย
อาจจะแกกระแทกโดยไม่ได้ตั้งใจ
ใช่บางทีเราไปล้วงล้วงนี่มันกระแทกใส่กับหินเงี้ยแล้วก็เรียบร้อยเลยเท่านี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ประกอบการประกอบก็ประกอบให้ไปถูกด้านนะครับก็โดยดู
อ๋อ
ด้านของสวิตช์นะฮะมันจะมีด้านสวิตช์ นะครับก็ให้เราพลิกผีบอกขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะมี มันจะมีมันจะมีช่องเห็นไหมฮะมันจะมีเดือยล็อกแผงวงจรอยู่ช่องช่องเสียบแผงวงจร เห็นไหมฮะด้านซ้ายด้านขวา โฟกัสเห็นไหม อ่ามันจะมีไดล็อกเราก็ใส่เข้าไปให้ถูกครับ
คือสวิตช์นี้อยู่ฝั่งสวิตช์ง่ายๆดูง่ายๆ
ใช่สวิตช์อยู่ฝั่งสวิตช์แล้วก็บอร์ดนะครับก็ต้องเสียบเข้าไปตรงร่องที่เขากำหนดให้มานะครับพอมันเข้าได้เนี่ยมันก็จะเข้าง่ายๆเลย แล้วเข้าง่ายๆเลยเราก็เอานิ้วดันให้สุด แล้วก็ใส่น็อตคืน มันก็ตรงร่องพอดี
นี่อาจารย์ใจเย็น อย่ามือสั่น
โอเค อืมโอเค มันใหญ่เกินไปอะฟิต
ปิดใช่ไหมอาจารย์ใหม่ๆก็อย่างนี้อาจารย์
ไขไม่ต้องแน่นมากนะครับ อย่าเอาแน่นจนแบบว่า อย่าเอาแน่นจนแบบว่า มันจะแตกเอาแค่เอาพออยู่อ่าพออยู่พออยู่โอเคเรียบร้อยฮะ
เอาพอตึงมือ
ลองเคาะดูไม่ออกมาไม่มีอะไรเคลื่อนที่ ใส่ถาดลองเทสเพราะนั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็แสดงว่าจุดจุดหลักที่น้ำเข้าเนี่ยก็จะเป็นตรง
อ่าใช่ตรงหลอดไฟจุดหลักสองจุดที่ผีบอกจะชอบน้ำเข้านะครับคือหนึ่งเลยหลอดไฟกับสองบริเวณฐานตูดโอริงตรงนี้
หลอดไฟ
โอ้ย ถ้าใครใช้ไม่ระวังอ่ะเวลาไปใช้แล้วเป็นฝุ่นเป็นอะไรถ้าไม่ทำความสะอาดแล้วปิดดีๆก่อนลงน้ำมักจะเข้าบางทีมีทรายไปแทรกอยู่เม็ดสองเม็ดทำให้มีช่องว่างน้ำแทรกเข้าได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะลงน้ำต้องระวังดีๆมากๆนะครับแล้วพอน้ำเข้าแล้วเนี่ยอาการแรกที่จะเกิดขึ้นเลยคือเปิดแล้วมันไม่จับเปิดติดติดแต่มันไม่จับของ
ครับ
ทำยังไงให้รีบถอดถ่านออกไม่ต้องเปิดอะไรนะครับถอดถ่านออกถอดน็อตออกเคาะข้างในออกมาแล้วเอามาตากผึ่งลมหรือผึ่งแดดสักแป๊บหนึ่งให้มันแห้งนะครับแล้วรีบล้างถ้ามีน้ำยาล้างแผงวงจรหรือน้ำยา contact cleaner อะไรเงี้ยล้างเอาเอาแปรงสีฟันขนนุ่มๆเนี่ยถู ล้างให้สะอาดนะครับตากให้แห้งมันจะใช้งานได้เหมือนเดิม อืมแต่ถ้าโดนบ่อยๆระยะยาวก็พังนะครับถ้าเกิดว่ามันพังจริงก็ เราก็มี body เปลี่ยนนะหรือไม่ก็จะเปลี่ยนเฉพาะแผงวงจรข้างในก็ได้ก็ติดต่อคุณโฮติดต่อเบลเข้ามานะครับสำหรับอะไร
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยฝากอาจารย์ปิดคลิปหน่อยปิดคลิปให้ผมหน่อย
ถ้าหากสนใจซื้อเครื่อง
ขายขายเดี๋ยว อ่า
<laughs> ถ้าหากท่านสนใจติดต่อซื้อเครื่องกรุณากดลิงก์ตามด้านล่างนี้นะครับหรือแอดไลน์ คิว อาร์ ด้านนี้ของจอ อ่าแล้วไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า
ฝากกดติดตามหน่อยจ้ะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
เพื่อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน
โอเค
จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้
จนจำได้แล้วเนี่ย
เราทั้งสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท A1MAX อัปเกรดจานกันน้ำราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท X ห้า หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคา หกพันเก้าร้อย บาท เอ็กซ์ สิบ Pro ลงน้ำได้ทั้งตัวราคา แปดพันห้าร้อย บาท Q สามสิบ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมตัวชี้เป้ากันน้ำแถมหูฟัง ไพรี ห้าสี่ศูนย์ ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท Legend ดับเบิลยู เอช พี ราคา สองหมื่นแปดพัน บาท Legend Pack Pro ราคา สามหมื่นสามพัน บาท Nox หกร้อย ราคา สองหมื่นห้าพัน บาท Nox แปดร้อย ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท Nox เจ็ดร้อย ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท Nox เก้าร้อย ราคา สี่หมื่นหกพัน บาท MINELEB Multicore ลึกสุดใจราคาเพียง เจ็ดหมื่นสองพัน บาท